สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annanya of Light นะคะ สำหรับคลิปนี้เรามาค้นหาพลังผู้นำในตัวคุณ ความเป็นผู้นำคืออะไร ความเป็นผู้นำก็คือคนที่กล้าที่จะเริ่มก่อน กล้าลุกขึ้นในวันที่ไม่มีใครเชื่อเรา และยังยิ้มได้เสมอแม้ในเส้นทางที่มันจะยากเย็นแสนเข็ญยังไง ความเป็นผู้นำก็คือพลังแห่งความรัก ที่สามารถที่จะส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบข้าง ให้ผู้อื่น ให้เขาเหล่านั้นกล้าที่จะแสดงออกและกล้าที่จะลงมือทำ เพราะสุดท้ายแล้วผู้นำที่แท้จริงเขาไม่ได้ทำให้ผู้อื่นเดินตาม หรือชี้นำให้ทุกคนเดินไปกับเขา แต่เขาทำให้ทุกคนที่เขาชี้นำเดินไปด้วยกันนะคะ นี่คือสภาวะของผู้นำที่แท้จริง เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ค้นค้นดูพลังผู้นำในตัวคุณว่าพลังความเป็นผู้นำของคุณมันจะเด่นขึ้นมาในลักษณะไหนนะคะ
ดูไพ่ทาโร่ค้นหาความเป็นผู้นำ ภาวะผู้นำของคุณนะคะ ก่อนอื่นต้องดูดูพลังงานท่านที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้ก่อน ถ้าคุณเปิดเจอคลิปนี้ แล้วเปิดเข้ามาฟังแสดงว่าภาวะผู้นำในตัวคุณ พลังผู้นำในตัวคุณ ชี้ ชี้นำหรือผลักดันให้คุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ
ไพ่ใบนี้คือสองเหรียญ สองเหรียญตามภาพก็คือ Infinity Infinity คือปรับตัว ปรับตัวหรือยืดหยุ่น คุณมีความยืดหยุ่นในตนเองสูงมาก สามารถที่จะปรับตัวเข้าได้กับทุกสถานการณ์ทุกพื้นที่ที่คุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม คุณสามารถที่จะอยู่ได้หมด เข้ากับทุกคนได้หมด นี่คือลักษณะของภาวะผู้นำที่สามารถที่จะเข้าถึงตัวตน เข้าถึงจิตวิญญาณ หรือเข้าถึง เข้าถึงข้างในของสถานที่ที่คุณอยู่หรือผู้ที่ให้คุณให้คำปรึกษาได้ เหมือน เหมือนตัวคุณไม่ได้ยึดกับอะไรแล้ว ไม่ได้ยึดกับอะไรมากมาย ในลักษณะของผู้ที่มีความยืดหยุ่นนะคะ ไม่ได้ยึดกับตัวตนของตัวเอง ไม่ได้ยึดกับอำนาจ ไม่ได้ยึดกับพลังในตนเอง เหมือนเป็นแค่ เป็นแค่ เป็นแค่น้ำ เป็นแค่น้ำที่ชำระล้างจิตใจผู้คน ใบถัดมาคือ Queen of Cup Queen of Cup ก็คือไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ที่สามารถที่จะหยั่งลึกเข้าไปในจิตใจของคนรอบข้าง หรือผู้ที่คุยกับคุณน่ะ คนที่คุณคุยด้วย คุณสามารถที่จะหยั่งลึกถึงจิตใจเขาได้ โดยที่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตบะ ไม่ใช่ฌาน ไม่ใช่ญาณอะไรนะคะ แค่รู้ถึงสภาวะของจิตใจผู้คน เหมือนเป็นน้ำที่อยู่ในภาชนะ แล้วเราจะรู้ว่าภาชนะนั้นน่ะ ที่ ที่ ที่เราลอง ที่รองรับคุณอยู่อ่ะ มันเป็นรูปร่างยังไง เนี่ยค่ะ คุณสามารถที่จะหยั่งลึกถึงจิตใจผู้คนได้ โดยที่ไม่ได้ตัดสิน เช่น สภาวะแก้วที่มันเป็นทรงกลมหรือทรงเหลี่ยม เมื่อเทน้ำนั้นทิ้ง น้ำนั้นก็ไม่ ก็ไม่ได้เป็นก้อน หรือไม่ได้เป็นรูปร่างขึ้นมา มันก็จะละลายไป หายไป เหมือนไม่ได้ยึดกับอะไรเลย เหมือนปรับตัวได้ ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นค่ะ ปรับได้ทุก ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าไหลตามหรืออินตามอารมณ์ของผู้อื่นนะคะไพ่ไพ่ใบที่สองนี่คือสภาวะอารมณ์ที่สามารถที่จะปรับได้กับทุกสถานการณ์ ส่วนใบที่สามก็คือเก้าถ้วย ไพ่เก้าถ้วยก็คือมีความสุขได้ด้วยตนเอง มีความสุขได้ด้วยตนเอง และยังสามารถที่จะทำให้คนรอบข้างคือมีอารมณ์มีความสุขไปกับคุณด้วย คือคุณมีความมั่นใจสูงมากเลย ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ความเชื่อมั่นในตนเองและความมั่นใจสูง และมีสภาวะอารมณ์ที่ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นและ อารมณ์นิ่ง อารมณ์เย็น นิ่งมาก คุณสามารถที่จะทำให้ผู้อื่นเขาคล้อยตามไปกับคุณด้วย ด้วย ด้วยสภาวะของความนิ่งนะคะ สามารถที่จะดับความร้อนของผู้อื่น มีพลังอำนาจเหมือนเป็นน้ำในมหาสมุทร ที่สามารถที่จะสกัดกั้น ความเชี่ยวกาจของ อารมณ์ต่างๆได้ ฉะนั้นพลังอำนาจในตัวคุณเนี่ยความมั่นใจในตัวคุณเนี่ยซึ่งซึ่งเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากอย่างนี้คือ พลังอำนาจในตัวคุณก็เลยสามารถที่จะเป็นสภาวะผู้นำที่สามารถจะ ดึงผู้คนให้ขึ้นมาจากอารมณ์ที่ กำลัง กำลังแบบงมงายหรือกำลังหลงไหลหรือกำลังยึดอะไรอยู่ก็ตาม เนี่ยคุณสามารถที่จะช่วยให้เขาคลายคลายความรู้สึกนั้น ความรู้สึกที่ ยึดติด อะไรบางอย่างอยู่ได้ช่วยคลายปมให้เขาได้ เป็นสภาวะของผู้นำโดยแท้จริงเพราะว่ามีทั้งการมีทั้งการยืดหยุ่นมีทั้งการยืดหยุ่นมีทั้งการปรับตัว เพราะความเป็นผู้นำที่เราสามารถที่จะให้ความรักและความเข้าใจกับตนเองก่อนใช่ไหมคะเมื่อเราเข้าใจแล้ว เมื่อเรารักตนเองและเข้าใจ ในความเป็นเราแล้วเราถึงสามารถที่จะให้ผู้อื่นได้ นี่คือสภาวะของคุณนะนะคะ จักระทั้งสามจักระหนึ่งสองสาม ของคุณ คือชี้ไปในทางที่เป็นพลังของผู้นำโดยแท้จริงเลย สมดุลแล้วนะคะไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องปรับอะไรมากมายแค่ ตัวคุณอยู่พื้นที่ที่ไหนพื้นที่นั้นก็จะเป็นพลังงานเดียวกันกับคุณแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าแสงพลังอำนาจในตัวคุณน่ะ คือสามารถที่จะชำระล้างจิตใจผู้คนได้ เรามาดูใบถัดไป ได้สองใบ ใบแรกคือไพ่ Judgment ส่วนอีกใบก็คือ Justice ไพ่สองใบนี้มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ คือการตัดสินคำพิพากษา คำพิพากษาคำตัดสินทั้งสองใบเลย อย่างใบแรกคือสิ้นสุดแล้ว สิ้นสุด และใบที่สองก็คือการตัดสิน การตัดสินก็คือความชัดเจน ความเที่ยงธรรม ความยุติธรรม ฉะนั้นสภาวะผู้นำของคุณก็คือผู้ที่กล้าจะยืนอยู่ในความจริงและใช้ความรักเป็นแสงนำทาง คุณจะยืนอยู่ในทางที่ถูกต้องและชัดเจนเสมอ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะนำตนเองได้ นำตนเองได้ด้วยสติและมีเมตตานำ โลกภายนอก จักรวาลภายนอกก็จะเริ่มเปลี่ยน คนรอบๆตัวเราก็จะเริ่มเปลี่ยน และจะเริ่มเปลี่ยนจากรอบตัวเราแล้วก็กว้างออกไป เพราะฉะนั้นความความเป็นผู้นำไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจ แต่เป็นพลังแห่งการรับใช้ผู้คนด้วยความด้วยความชัดเจนและความถูกต้องที่ที่ที่คุณทำนะคะ เป็นอำนาจในตัวคุณอย่างชัดเจนจริงๆเลย แล้วคุณจะให้แสงภายในตัวคุณส่องนำทางผู้คน และให้ทุกก้าวที่คุณเดินน่ะเป็นก้าวที่ที่ให้แรงบันดาลใจกับใครอีกหลายๆคน ให้เขาได้เดิน ให้เขาได้เดินไปเหมือนคุณ เช่นเดียวกันกับคุณ นี่คือสภาวะผู้นำของคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูให้อีกใบหนึ่งพลังงานผู้นำในตัวคุณนะคะ คนอื่นที่เขาเห็นคุณหรือเขาอยู่ใกล้คุณ คุณจะเป็นแม่แบบ คุณจะเป็นแม่แบบให้เขาเลย เขาเห็นคุณแล้วเขาจะเดินตามคุณแบบไม่แบบไม่รู้ตัวเลยว่าทำไมเขาต้องเดินตาม เพราะคุณจะมีลักษณะเป็นเหมือนบล็อก เป็นเหมือนบล็อก แล้วความเย็น ความนิ่ง ความใส แล้วก็ความเป็นตัวเองของคุณ มันสามารถที่จะชำระล้างจิตใจผู้อื่นได้แบบ ชำระล้างได้แบบ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเข้าใกล้คุณแล้วเขาถึงมีความสุขหรือมีความเหมือนมีความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ฉะนั้น คนอื่นๆเขาจะเดินตามคุณโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน เหมือนมันเป็นบล็อก สำเร็จรูป เป็นในตัวเลยค่ะ พลังงานของคุณอะ เหมือนเป็นแม่แบบของถนน ที่เป็นแบบเป็นบล็อกสำเร็จรูป เขาจะเดินตามแบบอย่างของคุณโดย โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว เขารู้แต่ว่า สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่เขาเห็นแม่แบบนี้คือ คือมันเป็นตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่สามารถที่เขาจะเดินแล้วไม่ไม่สะดุด พลังงานนี้สุดยอดมากค่ะ Four of Cups ไพ่ใบนี้ก็คือบอกว่า คุณเป็นแค่แม่แบบ หรือคุณเป็นแค่พิมพ์ให้แค่นั้น แต่คุณไม่ไม่รับบริวาร ไม่รับลูกศิษย์ ไม่รับ คนที่จะเข้ามาอะไรลุงลังพัวพันเยอะๆ ไม่เอา คุณแค่ให้เข้าไปแค่นั้นเอง แค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดู เป็นแบบอย่างให้ดูแค่นั้นเอง คุณไม่รับใครที่จะมาบริวารแล้ว พัวพันหรือลุงลังอะไร อันนี้คือไม่เอา นี่นี่คือไพ่ของสภาวะผู้นำโดยแท้จริง เพราะคำว่าคำว่ายืดหยุ่น มันก็คือการปรับตัวใช่ไหมคะ คือปรับตัวไปได้ทุกสถานการณ์ อันนั้นน่ะมันหมายถึงว่าเราไม่มีอัตตาตัวตน คือไม่มีตัวตน ไม่มี ไม่มีความเป็นใหญ่ในตนเอง แต่ เราเป็นทุกสิ่ง ทุกสิ่งในจักรวาลนี้ เมื่อเราไม่พยายามเป็นสิ่งใด เราก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่ง เป็นธรรมชาติที่ไหลรวมกับจักรวาล ไม่มีเขตแดนระหว่างฉัน กับ ทั้งหมด คือจะไม่ จะไม่แบ่งแยกหรือจะไม่มีเขตแดนอะไร แต่เราคือหนึ่งเดียวกันทั้งหมดของจักรวาล เราจะไม่ยึดติดกับการเป็นตัวตนใดๆทั้งสิ้น แต่เราจะเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันกับทุกสิ่งในจักรวาลนะคะ อัศวินถือดาบ ไพ่ใบนี้คือสัญลักษณ์ของความชัดเจน ความชัดเจนเป็นแก่นของผู้นำ หากไม่มีความชัดเจนภายในแล้ว ผู้นำก็ไม่อาจจะพาผู้อื่นไปได้อย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นความชัดเจนก็คือ แสงของผู้นำ เมื่อ เมื่อใจเรานิ่ง เมื่อใจนิ่ง เราจะมองเห็นเป้าหมายอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ ทางเดินเราก็จะไม่สับสน ซึ่งผู้นำที่ ที่แท้จริงอ่ะ ไม่ใช่คนที่รู้ทุกคำตอบ แต่คือคนที่รู้ว่าต้องก้าวไปทางไหน ต้องเดินไปทางไหนด้วยหัวใจที่มั่นคง ฉะนั้นเมื่อผู้นำชัดเจนในหัวใจ ความสับสนก็จะสลายไป เหลือเพียงแค่ แสงแห่งการ รู้แจ้งเห็นแจ้งที่ส่องให้ตนเองและผู้อื่นเดินไปได้อย่างมั่นคงในหนทางนั้น
ดูไพ่ชุดนี้ต่อ
พระพิฆเนศ
ไพ่
ไพ่ใบนี้คือศาสตร์และศิลป์
พระพิฆเนศ คือ
เป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์
ความความงามคือศาสตร์และศิลป์
ทีนี้ถ้าพูดถึงผู้นำ ผู้นำในตัวคุณนะคะ คุณมีทั้งศาสตร์และศิลป์ในตัวเองศาสตร์ก็คือความเข้าใจผู้คนและ
เป็นไพ่ที่ สวมชฎาเห็นไหมคะสวมชฎา
เป้าหมายของตน
สวมชฎาสวมมงกุฎแสดงว่าคุณเป็น
ส่วน ศิลปะก็คือ
ภาวะผู้นำในตัวคุณคุณมีมีศาสตร์และศิลป์เหมือนที่พูดไปแล้ว
การ ใช้หัวใจเชื่อมโยงและสร้างแรงบันดาลใจ เมื่อทั้งสองสิ่งนี้รวมกัน
ศิลปะในการพูด ของคุณ
การนำจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่
ศิลปะในการชี้นำของคุณ
การชี้ทางแต่มันคือการปลุกพลังปลุกแสงในหัวใจของทุกคนให้ลุกขึ้นเปล่งประกาย
หรือศิลปะแห่ง การแสดงของคุณ คือแบบไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนก็ตามคุณจะเป็น
ถ้าผู้นำเป็นผู้ที่เข้าใจและ
ผู้ผู้นำทางด้านอะไรก็ตาม
สื่อด้วยความรัก
คุณมี
คือสื่อด้วยความรักความเมตตาย่อมกลายเป็นผู้นำอ่ะก็ย่อมกลายเป็นสะพานแสงที่เชื่อมผู้คนเข้าสู่หนทางแห่งการเจริญเติบโตของคนคนนั้น
คุณจะสามารถที่จะใช้ ศิลปะนั้น ในการ พูดหรือการดึงคน การอธิบายได้แบบชัดเจนมาก โดยที่ นี่คือสภาวะของคนที่สามารถที่จะเป็นผู้นำได้อย่างแท้จริง
ไพ่ อธิษฐาน ไพ่ใบนี้คืออธิษฐานต่อศาลเจ้า ศาลเจ้าเฮ่งเจียในภาพนะคะ และท่านเฮ่งเจีย ท่านไม่ใช่แค่เพียงนักรบผู้มีฤทธิ์ แต่ ท่านคือสัญลักษณ์ของจิตแห่งการตื่นรู้ คือท่านผ่านทั้งการท้าทายอำนาจ ฟันฝ่ากิเลส และเรียนรู้ถึงการวางตัวตน สุดท้าย จึงกลายเป็นผู้นำแห่งปัญญา และเป็นอิสระจากภายใน ท่านเฮ่งเจียท่านก็คือผู้ที่เรียนรู้จากความวุ่นวาย จนกลายเป็นผู้นำที่มีแสงในตนเอง คือนำด้วยความกล้าที่เกิดจากหัวใจที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และนำด้วยปัญญาที่รู้จักควบคุมพลังในตน แล้วก็ นำด้วยอิสรภาพที่ไม่ยึดติดกับตำแหน่ง หรือยึดติดกับตัวตน คือผู้นำจริงๆนำด้วยความเมตตา ที่เข้าใจความอ่อนแอของผู้อื่น เพราะว่า ผู้นำจริงๆไม่ได้สู้เพื่อตนเอง แต่สู้เพื่อทุกคน ทำเพื่อทุกคนให้ให้ทุกคนได้ตื่นรู้ถึงพลังในใจของตนเอง นี่คือความสมดุลนะคะ ให้ขึ้นมาอีกแล้วความสมดุล คือจริงๆแล้วผู้นำที่แท้จริงก็ไม่จำเป็นต้องแข็งแรงตลอดเวลาใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ต้องรู้จักยืดหยุ่นในความในความแข็งแกร่งนั้น เราต้องรู้จักการยืดหยุ่น การ การให้อภัย ความสมดุลก็เลยกลายเป็นหัวใจของผู้นำ เพราะในบางครั้งการที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงคนได้ มันต้องใช้ความอ่อนโยน ความเข้าใจมากกว่าคำสั่ง ผู้นำที่มีความสมดุลจะไม่หลง ไม่หลงอำนาจ แต่จะเข้าใจในธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง คือ พลังงานที่สมดุลแล้วจะไม่ไม่หลงในอำนาจ แต่จะเข้าใจในธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ฉะนั้น แข็งเพื่อแข็งเพื่อยืนอย่างมั่นคงและอ่อนโยนเพื่อรับพลังใหม่จากทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละค่ะ คือพลังของผู้นำและผู้ตื่นรู้ของตนเอง โดนทิ่มแทง จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มันเป็นบททดสอบที่แข็งแกร่งที่ที่หนักหน่วงพอควร โดนเสียบ โดนทิ่มแทงในหัวใจ คือ คุณจะโดนทั้งคำพูด โดนทั้งการ เหยียบย่ำ โดนทั้งการกดดัน คือโดนสารพัด โดนอย่างแบบหนักมาก เพื่อที่จะเป็นบททดสอบให้เรียนรู้ เรียนรู้ในการที่จะมาเป็นสภาวะของผู้นำ คือความแข็งแกร่งนะคะ ก็มันก็เลยเกิดการ สมดุลในพลังงานของตนเอง คือสมดุลและยืดหยุ่น มันก็คือ สองปีกของผู้นำ สมดุลคือทำให้มั่นคง ไม่เอ็นเอียงไปใน สภาวะของอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ส่วนยืดหยุ่นก็คือการปรับตัวให้ทุกสถานการณ์ เพราะฉะนั้นผู้นำที่มีทั้งสองอย่างนี้ จะไม่จะไม่หักเมื่อเผชิญกับความกดดันใดๆก็ตาม และแต่จะสามารถที่จะโค้งรับ และกลับมา ตั้งตรงได้ ได้ด้วยสติปัญญาและได้ ได้เพราะความเมตตา ความรักความเมตตาของ เราเองนะคะ นี่คือสภาวะผู้นำของคุณ หากท่านใดที่ หากท่านใดที่มีทั้งหมดที่ที่พูดมาในคลิปนี้ ก็น่าจะมีนะคะ ไม่งั้นก็คงไม่ได้ทำคลิปนี้ออกมา แสดงว่าท่านคือผู้นำผู้นำทางจิตวิญญาณ สุดท้าย ไพ่เป่าประกาศ นี่คือถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง นำความเข้าใจและสื่อด้วยความรัก ฉะนั้นก็เลยย่อมกลายเป็นสะพานแห่งแสง ที่เชื่อมผู้คนเข้าสู่หนทางแห่งการเติบโต ใน ความเป็นผู้นำของคุณนั้นจึงเป็นทั้งศาสตร์ ของปัญญาและศิลปะแห่งความรักที่หล่อหลอมให้ทุกก้าวเดินงดงาม และมีความหมายในการเดิน ฉะนั้นนะคะ ผู้นำที่แท้จริงอ่ะไม่ได้มีแค่ความรู้ แต่มีหัวใจที่ฟังและเข้าใจ แล้วก็ ส่องแสงของตนเองนั้นออกมาให้ผู้อื่นได้ รับรู้ได้มองเห็นและให้เขาได้เข้าถึงตัวตนข้างในของเขาอย่างแท้จริง ท้ายนี้ ขอให้คุณเป็นผู้นำที่ เข้าถึงผู้คนได้อย่างลึกซึ้งนะคะ ขอบคุณที่ท่านผู้นำทั้งหลายเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ